เอ้าลูกค้าไม่เอาอะไรเหรอคะ
บ่มีของอยากได้สิไปเบิ่งร้านเจ๊อิ๋วดีกว่า
เอ้าบ่แม่นร้านเจ๊อิ๋วตัวนี้
นางเจ๊อิ๋วชีวิตนี้แกจะแย่งทุกอย่างไปจากฉันเลยใช่ไหม แบงค์ทำไมร้านนางเจ๊อิ๋วลูกค้ามันเยอะทุกวันมันขายอะไร
นั่นสิเจ๊
ผมเอาโขงอายสองขวดนะครับเจ๊อิ๋ว
ของผมลังหนึ่งนะครับ
ใจเย็นๆจ้าตามคิวนะจ้าได้ทุกคนจ้า
เอาให้แม่น้ำลังนึงเด้ออีหลาเอาขึ้นรถให้แม่เลย
จ้าแม่แต๊กแต๊กเร็วๆขนของขึ้นรถให้ลูกค้า
ครับครับครับเจ๊อิ๋ว
แม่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 ถ้ากันมาซื้อหยังกระดอกกระเดียเถอะร้านเจ๊อิ๋วมีหยังดีเดี๋ยวนี้
นี่เด้มาซื้อยาทาหน้ายางโขงอาย
ฮะโขงอายทาแล้วน้ำยางมันออกหลายบ่แม่
แม่นก็ได้โขงอายร้านเจ๊อิ๋วนี่ล่ะช่วยชีวิตช่วงเปิดเทอมเบิดเงินน้ำลูกหลายดีแต่น้ำยางมันไหลดีกษัตริย์บ่รอดแท้
ๆเฮ้ยแบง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 มึงหยุ่งเอียงกับลูกค้าร้านเฮาวะ
ก็แค่ยางมาเบิ่งก็ซื้อบ่ได้บ่
ไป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 กลับไปเลยแมงวันอยู่ร้านเจ๊พ่อนตูนไป
ไอ้แต๊กแกมาว่าอะไรลูกน้องฉันแกนี่นิสัยไม่ดีเหมือนเจ๊แกเลยนะ
เอ้าเจ๊เจ้าร่วมเป็นแต่สั่งแท้
ใครที่ซื้อของร้านเจ๊อิ๋วน่ะระวังไว้นะอย่าดีใจไปว่าได้ของถูกเพราะมันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้
ฮะของปลอม
นางเจ๊อิ๋วแกเตรียมตัวเจ๊งได้เลย